อืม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  อะไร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 อุ้ย ตืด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  อุ้ย อือหือ เวียนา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  Go go let's go นี่ผักผักผักแรงกระชาก เวียนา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  อุ้ย โอ้ยมันจ้องเรานี่ฟ้า มันขี้โกงไม่จ้องคนอื่นแต่จ้องเรา เวียนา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  เร็วๆมันจ้องเราทำไม What the freaking ไม่รอดแน่อุ๊ยนี่ตี อย่างเงี้ยอือ อืมอู้อู้เจ็บเจ็บ ไม่เกี่ยวด้วยโอ้ ไม่อยากโคตรเท่โอ้เชี่ย โอ้โหวิ่งไม่ได้ ดูสภาพไม่ดีโอ๊ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ รอด้วยรอด้วย ขอวิ่งขอวิ่งแซงหน้าขอวิ่งแซงหน้า อ่ะ
นี่ไงมันจัดรายการใหม่
มาไป
ไอ้บอส
อ่าเออ
ทำจัดรายการใหม่
วิ่งวิ่งวิ่ง let's go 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 จะบอกนะตามเรามาหมดเลย หืมบ้าไงตามมาเป็นขบวน ตามมาเป็นขบวนใครจะหยุดครับ ต่อให้ตายก็ไม่หยุด ต่อให้ตายก็ไม่หยุด ยิงมาซะขนาดนี้ เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะเอ้ยอย่ามัวแต่ร้องเพลง บวกบวกเว้ย อืม บวกบวก ต่อเข้าอยู่ห้อง อยากเข้าเวียงว่างปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอุ้ยขอบคุณ ปุ๊บอุ้ย อย่ามายุ่งนะไอ้นี่ ต้องจัดการคนนู้น โอ้มันยิงธนูมันกล้ายิงอ่ะโอ้โห ไม่กลัวโดนโอ้โหวิ่งหนีนะ ลงน้ำหาพี่เหรอ โอ้น้ำหาพี่เหรออุ้ย โอ้โหโดนตีตุ ไม่ ไม่โอ้ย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  ไอ้นี่ทำไมมันจ้องแต่เรา จ้องแต่เราไอ้นี่เนี่ย เหมือนอยากฆ่าเราจัง มันเหมือนใช้โปรไอ้พวกเนี้ย ตีไกลจุง อึ๊บ ไปไป go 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 let's do it let's do it อุ้ย มองไม่เห็นมันคือ มองไม่เห็น อุ๊ยเอา เฮ้ยอุ๊ย ค้างเลย โอ้ สานั่งกินสเต็กอยู่ดีๆมันกวนอะไรกวนใจเรานี่ อือหือ วิ่งเลือดจะหมดอยู่แล้ว เฮ้ยวิ่งหลอดอาหารจะหมดอยู่แล้ว ช่างจะมากวนใจอีกนะนี่ อยู่ไม่เฉยๆไม่ได้ ไม่ใช่เจ้านี่ อุ้ยอู้อ้าวอู้มันจะใช่อ่ะ ทำไมมันต้องวิ่งตามโอ้ นี่ ไม่ชอบเหรอ อืมมันอะไรไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง โอ้อุ้ยเด่นเด่นเด่น เด่นเลย ได้เวลาตามล่า เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะอุ้ย เอานี่ก่อนแล้วกัน มันตีกันตั้งนานแล้ว เฮ้ยใครก็ได้อยากบวกจริงๆนะคะมามามันจ้องตาอยู่นี่เหรอนี่นะนี่นะอุ้ยอือ ตีออกมาจากวงวงการวงการงานสร้าง อือหือ วงการเป็นงานสร้างละครับอุ้ย ตี อืมอืม อืมอืมอู้อู้อู้มันตามมันมาตีตบตบอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เกือบตีโดนแล้ว อืม อุ้ย โอ้ โอ้ไม่ไหว อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 พีกา เออปุ๊บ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 เอ้ยโอ้ยหลบ อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ อยากตีกันใช่ไหม มา พวกกันแท้ๆเลยมา ตาต่อตาฟันต่อฟันมา อืม อืม อืมอุ้ยทำไมตีมันไม่โดนอืม อุ้ย มันตีไม่โดนเอ้า เอ้าตีไม่โดน อืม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 ดิบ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 ใหญ่ ดิบใหญ่ อืม ตีตีตีสองครั้ง เฮ้ย ทำไมวะ อือฮึ อะไรนี่ อย่าสิคนกำลังโดนกันมันๆเลยมาช่วยทำไม นี่นี่ฆ่ามันทิ้งอู้อู้อู้เราจะโดนมันฆ่าทิ้ง เฮ้ยนั่นใครอ่ะ นั่นน่ะแหละ นั่นน่ะแหละอุ้ย อือฮึเมียนะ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 เมีย อือ ทำไมเราตีมันไม่โดนโอ้ ทำไมเราตีมันไม่โดนว้าวเอาไม่ลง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  ไม่ลงไม่ลงไม่ลงก็ไม่ลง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 อยู่แล้วล่ะ นี่โอ้โหกินแอปเปิ้ลคราวนี้เซ็ต แหวกเลยนะไอ้หนู อู้อู้ ทำไมมันต้องแกล้งเราด้วยไอ้คนขี้แกล้ง อืมอืมแกล้งยังครั้งเรา โอ้ย โอ้ยเจ็บ วิ่งตามเลย โอ้ยเจ็บ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้โอ้ย โดนตีว่ะอืมขอ อืออือขออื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 อ อืออย่า ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บอือ อือไปอย่ายุ่งได้ไหมไอเนี่ยเหมือนเป็นตัวรำคาญใจ อืมมันเนียนมากเลยอ่ะ อือหือ อือหมดแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว นี่กูยิง อุ้ยอู้มันตามหลัง โอ้ ไม่ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ วิ่งแข่งกับมันได้เลยโอ้โหโอ้โหมันใช้ธนูสอย เยอะ อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมเนี่ยปิด speed อีกครั้งเลย ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันพัวพัน อือหือเฮ้ยมันเข้าบุดบุดแบบ โอ้โหมันมิดมากเพื่อนลงด้วย อุ้ยทำไมมันเห็นเราทำไมมันไม่เห็นคนอื่น อือหือ อุ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย อุ้ยตายเลย อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อต่อต่อไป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 อีกชาติหน้านะ ฮะ ต่อไปแล้วบ๊ายบาย